แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ หากท่านเดินทางไปยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ท่านจะต้องทำหลังจากที่ยืนยันตัวตน แล้วก็สำคัญมากหากไม่ทำไม่ได้รับเงินนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ และอัปเดตข้อมูลข่าวสารในการเพิ่มกรอบวงเงินทุกอัตราในส่วนของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่จะเริ่มใช้จ่ายพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 1 เมษายน 2566 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ สำหรับใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีการยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว หลายคนก็ตรวจสอบผลซ้ำอีกครั้งหนึ่งผ่านทางเว็บไซต์ก็ปรากฏว่าได้รับเครื่องหมายถูกทั้งหมด 3 เครื่องหมายเลย แสดงว่าท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าการไปยืนยันตัวตนทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แล้วก็ในส่วนของประชาชนทั่วไป ทุกคนจะต้องเปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เพราะว่าจะมีการจ่ายเงินผ่านแบบพร้อมเพย์นั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของ ล่าสุดนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าทางกระทรวงการคลัง ออกมายืนยันแล้วก็แจ้งข่าวให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะคะว่ารู้หรือยังการยืนยันตัวตนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ กระทรวงการคลังออกมาเตือนหากยังไม่มีบัญชีธนาคารต้องเปิดบัญชี แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หากเกิดความล่าช้าจะได้รับเงินล่าช้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระทรวงการคลังยังได้ฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ สามารถยื่นอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยตนเองนะคะ ผ่านช่องทางก็คือ 1. ยื่นอุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยค่ะ 2 ก็คือขออุทธรณ์ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน 7 หน่วยงาน ได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส.หรือว่าสำนักงานคลังทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยการอุทธรณ์นะคะคุณผู้ชมถ้าหากใครที่จะไปยื่นที่หน่วยงานก็ต้องปริ้นเอกสารผ่านทางเว็บไซต์ อุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ก่อน ถึงจะเดินทางไปอุทธรณ์ที่หน่วยงานได้ ส่วนการยืนยันตัวตนนะคะ ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังให้ทาง 3 ธนาคารธกส.กรุงไทยออมสิน รับยืนยันตัวตนไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ใครที่อยู่ในส่วนของห้างสรรพสินค้า หรือว่าใกล้ห้างสรรพสินค้าก็ไปยืนยันตัวตนได้เลยค่ะ ส่วนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ที่จะเปิดให้บริการในวันที่ 1 เมษายนนี้ก็จะมีการเพิ่มกรอบวงเงินทุกวงเงินเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาททุกคนทุกรายนะคะ แล้วก็วงเงินค่าซื้อก๊าซหุงต้มค่ะ 80 บาทต่อคนต่อราย แล้วก็ในส่วนของวงเงินค่ารถโดยสารจาก 500 บาทเป็น 700 บาทนะคะ เป็น 750 บาทด้วยซ้ำไป แล้วก็ใช้ได้ทุกจังหวัด ส่วนค่าน้ำค่าไฟเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์ 1 ครัวเรือนต่อ 1 สิทธิ์นะคะ ในวันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไป ทุกคนต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ ส่วนเงินผู้พิการที่เคยได้นะคะ ผ่านบัตรคนจน ผู้พิการก็ต้องเปิดบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพราะว่าจะโอนเข้าบัญชีนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้